สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาดูดวงของคุณประจำเดือนกันยายนนะคะ เช็คดวงล่วงหน้าก่อนใครนะคะ ถือว่าเป็น guideline ให้นะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง วันนี้หมอโบก็จะใช้การเปิดไพ่แบบ 12 ภพให้นะคะเปลี่ยนสไตล์กันบ้างนะคะสำหรับ 7 วันเนาะแต่ว่าคุณก็มี 12 ราศีนะคะ ซึ่งทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไปติดตามกันได้นะคะ โอเคค่ะ ในเดือนนี้คนที่เกิดในวันอังคารนะคะ ส่วนใหญ่อะคุณจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรัก อารมณ์ ความรู้สึกรองลงมาก็จะเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาการใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ย ที่จะโดดเด่นโดดเด่นเลยนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะ เราก็หมอโบเห็นความรู้สึกที่ดีๆมันกำลังจะเข้ามาหาคุณนะ โอเคเราเริ่มกันเลยนะคะ ในตั้งแต่ต้นเดือนขึ้นมาเลยนะ กันยายน เหมือนตัวเราเองนะจะมีเรื่องให้คิด หรือว่าโปรเจกต์เยอะ มีสิ่งนั้นสิ่งนี้แบบเยอะมากนะคะ ไม่รู้ว่าจะจัดการสิ่งไหนก่อนนะคะ มีอะไรให้คิดให้ทำ หรือว่ามีเรื่องผุดขึ้นมาเยอะเป็นโปรเจกต์ เป็นโครงการก็ได้นะคะ เยอะมากๆเลย ต่อมานะคะในเรื่องของการเงินนะคะ หมอโบจะไล่ไปเป็นนั่นเนาะ การเงินของคุณเนี้ยต้องบอกว่า luxury มากๆนะคะ เป็น9เหรียญนะคะ ตรงเนี้ยเป็นภพกระดุมพระนะคะ คุณได้9เหรียญ ความสะดวกความสบายของคุณนะคะ คือเดือนนี้ต้องบอกว่าจะมีอิสรภาพทางการเงินนะคะ มีความสามารถหลากหลายพิเศษในเรื่องของการหาเงินด้วย แล้วรวมไปถึงนะคะ จะไปเกี่ยวข้องกับนี่นะคะอภิมหาเศรษฐี อาจจะเจอเศรษฐีหรือตัวเราเองนะคะ จะมีแบบการได้เข้าไปสู่สังคมนะ หรือรวมไปถึงในเรื่องของการเงินสายอาชีพ หรือว่าฐานะของคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ ต้องบอกตรงๆว่ามีโอกาสร่ำรวยได้นะคะ ชาววันอังคารเนาะ ส่วนใหญ่นะคะบางคนบางท่านหมอโบไม่รู้ว่าคุณอาจจะเจอสายเปย์ก็ได้ หรือมันมาจากโปรเจกต์ของคุณนะคะ แล้วก็ความสามารถพิเศษของคุณนั่นเองในเรื่องของการหาเงินเก่งมากๆเลย ซึ่ง inner ของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยก็จะเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วนะคะ มีแบบมันสมองที่เฉียบอยู่แล้วนะคะ โอเคต่อมานะคะ ในเดือนนี้ถามว่ามีการเดินทางไหม การติดต่อสื่อสารเป็นไง มีค่ะ คุณจะได้เดินทางนะคะ หรือมีคนเดินทางมาหา แล้วก็ได้รับข่าวดีนะคะ ได้รับข่าวดี แล้วก็มีข้อตกลงอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆ บางคนอาจจะ เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เคยตกลงกันไว้นะคะเขากำลังนำมาให้ได้เงินคืนหรือว่ารวมไปถึงแบบการนัดหมายการนัดออกเดท อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือตัวเราเองนะคะจะมีการได้พบปะผู้คนนะคะมีการตกลงอะไรต่างๆนานาซึ่งผลลัพธ์มันออกมาแบบผลลัพธ์มันออกมาดีมากนะคะดีมากๆตรงสหชาของคุณนะคะทีเนี้ย ถ้าพูดถึงในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่นะคะในเดือนนี้ของคุณนะจะไปเกี่ยวข้องกับ การ บางคนกำลังที่จะแบบไปคุยไปเจรจานะคะหรือทำข้อตกลงทำสัญญาอะไรบางอย่าง ที่อยู่ที่อาศัยอย่างเงี้ยหรือรวมไปถึงไม่ใช่ที่อยู่ที่อาศัยขอโทษที นะคะ อันนี้มันขึ้นเป็นความรักขึ้นมานะคะความรักขึ้นมาตรงพันธุของคุณ บางคนบางท่านน่ะอสังหาริมทรัพย์กำลังจะมีการตกลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับพี่กับน้องนะคะเจรจากันอย่างดีหรือรวมไปถึงนะคะคุณอาจจะมีการได้แบบ ไปเกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สินนะคะของคุณแม่หรือรวมไปถึงนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะ ได้พบได้เจอใครสักคนนะ ที่มีการติดต่อกันในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นนายหน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะซึ่งผลลัพธ์มันจะดีมากๆเลยแต่หมอโบรู้สึกว่า ในเดือนนี้ บางคนอาจจะได้เจอคู่หรือว่าเจอใครสักคนผ่าน ถ้าคุณโสดนะคะอาจจะเป็นญาติพี่น้องอะไรแนะนำมาให้รู้จักก็ได้นะคะในเดือนนี้ เนาะแต่ถามว่ามีเกณฑ์ได้เดินทางไหมอาจจะมีเกณฑ์ได้แบบว่าไปติดต่อไปเจรจานั่นแหละ ติดต่อเจรจาหรือว่าไปออกเดทอะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสิ่งใหม่ๆนะคะมีเรื่องราวอะไรที่แบบว่า คุณจะต้อง move on นะคะ move on ก้าวข้ามผ่านเรื่องราวเดิมๆนะคะความเจ็บปวดที่มันแบบฝังอยู่ในอดีตของคุณให้ได้อะไรอย่างเงี้ยบางคนบางท่านก็ เขาเรียกอะไรล่ะ ลูกน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า มีการแบบ ต้องปรับแผนงานใหม่นะคะในเรื่องของบริวารต่างๆนานานะคะไม่ได้ดั่งใจรู้สึกผิดหวังรู้สึกแบบไว้ใจไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะปรับแผนใหม่หรือมีลูกน้องใหม่เข้ามารับเปิดรับสมัครอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคือไพ่ขึ้นมาในเรือนนี้เขาอยากจะให้คุณนะคะแบบมองหาสิ่งใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆนะคะเข้ามาในชีวิตนะคะเพราะว่าเรื่องเดิมที่มันแบบผ่านพ้นมาแล้วบางทีคุณยังรีมูฟออกไม่ได้สักเท่าไหร่ นะต่อมาในเรื่องของ ภพของอรินะคะ ปัญหาหรือว่าอุปสรรคของคุณนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดคิดเยอะ หรือว่า negative thinking นะคะ ความคิดนะคะ เป็นสิ่งที่ จะกำหนดนะคะ ความคิดพลังงานของความคิดมันจะมีอิทธิพลมากๆ ดังนั้นต้องระวังดีๆในเรื่องของความคิดนะคะ พยายามจัดการกับความคิดของตัวเองให้ได้นะคะ เพราะมันจะนำมาซึ่งแบบ อารมณ์ แล้วมันจะแบบ ไปถึงคำว่าการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย เป็นเดือนที่มันเป็นอุปสรรคของคุณมากๆ การคิดมาก การคิดเยอะในเดือนนี้นะคะ บางคนนอนไม่หลับมีปัญหาในเรื่องของแบบ ความเครียดเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ 6 แล้วมา 7 นะคะ ในเรื่องของคู่ครอง ในเรื่องของคู่ครองเป็นเดือนที่ ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้รับความร่วมมือสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย บางทีนัดไว้ก็ไม่มา หรือว่ามันไม่ได้ดั่งใจ มันเสียใจอ่ะ กับสิ่งที่ คาดหวังไว้นะคะ แต่มันก็มีความกดดันบางอย่างเกิดขึ้นในส่วนตัวของคุณด้วยนะคะ ทีนี้ในเดือนนี้คุณจะแน่นอนคุณจะใช้ความคิดเยอะ ดังนั้นคุณก็จะอาจจะมีความเครียดในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ หนึ่งในนั้นจะมี ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่เราอาจจะมีความทุกข์ใจอย่างเงี้ย หรือบางคนก็อาจจะหันหลังให้กัน ไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน มีคอนฟ lict มีการขัดแย้งกันเกิดขึ้น มันทำให้คุณเครียดนะคะ มันก็เป็นอุปสรรคในเรื่องของเรื่องอื่นด้วยอย่างเงี้ย เนาะ บางคนก็อาจจะ เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนนะคะ ที่ ถูกหลอกถูกโกงเหรอ หุ้นส่วนหรือว่า คู่สัญญานะคะ ดังนั้นอย่าไปค้ำประกันใครเด็ดขาดนะคะ หรือว่ามีข้อตกลงอะไรบางอย่างแล้วอ่ะ ต้องมีแผน2สำรองนะคะ มันจะแบบว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่อ่ะ ต้องเตือนตรงๆตามไพ่นะ เลข5ก็มา2ใบเลยทีเดียว นะคะ ระวังการแบบว่านัดแล้วไม่ได้ตามนัดนะคะ คู่สัญญาอะไรต่างๆนานา หรือรวมไปถึงหุ้นส่วนของคุณ แม้แต่ความรักนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราใช้ความคิดเยอะพอสมควร มีปัญหากัน โอเค ต่อมาในเรื่องราว ในเรื่องของ สุขภาพนะคะ ในเรื่องของสุขภาพในเรือนนี้นะคะ เรือน8มันก็จะเกี่ยวข้องกับสุขภาพ หรือบางคนอาจจะ เดินทางไกลไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเดือนนี้หมอบอกว่ามันมีคนเดินทางมาหามากกว่านะคะ ถ้าเดินทางก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่ต้องน่ากังวลใจนะคะ สุขภาพหรืออะไรต่างๆนานาของคุณมันขึ้นไพ่ที่ positive นะคะ สุขภาพไม่มีอะไร ส่วนใหญ่อย่างที่บอกนะคะ ศัตรูคู่อริหรืออุปสรรคมันจะเป็นเกี่ยวข้องกับการใช้ความคิด ดังนั้น สุขภาพของคุณโอเค แต่ความคิดถ้าเราคิดเยอะเกินไปมันจะทำให้สุขภาพเรามันเสื่อมถอยได้ นะคะ แต่ในเดือนนี้จะเป็นแบบไพ่ที่ positive มากๆ สุขภาพก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็จะปลอดภัย แล้วก็จะมีข่าวดีนะคะ มีคนเดินทางมาหาจากทางไกลด้วยนะ หนึ่ง เดี๋ยวนะ 1 2 มีอะไรอีก โอเค เห็นละ คุณมี Angel Number นะคะ คุณมี Angel Number เป็นเลข 555 ขึ้นมา เส้นทางชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว จะเป็นแบบ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ มันมีบางอย่างกำลังเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ โอเค ตอนนี้เราไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง เราไม่ชอบความแบบวุ่นวาย ไม่ชอบความเครียด แต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นแบบการเรียนรู้ทั้งนั้นนะ มันจะต้อง เขาเรียกอะไรอะมันจะต้องทำให้เราได้เรียนรู้ได้รับมือกับสถานการณ์กับการใช้ กับการแบบรับมือกับการจัดการความคิดของเราด้วยอย่างเงี้ย ต่อมานะคะ ในเรื่องของกรรมะนะคะ อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสายอาชีพการงานภารกิจของคุณในเดือนนี้ บอกเลยว่าเลิศมากๆ มันเป็น ควีนถือเหรียญ มีชื่อเสียงนะคะ การงานนะคะ แก้ไขอะไรต่างๆได้ถ้ามีปัญหารวมไปถึงคุณจะจัดการ manage ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของภารกิจของคุณ แล้วก็คุณก็จะทำได้สำเร็จมากๆนะคะ ในเดือนนี้อาชีพของคุณบอกเลยว่าปังมาก นะคะ เป็นควีนถือเหรียญขึ้นมา ปังในที่นี้ก็คือว่าประสบความสำเร็จถึงขั้นมีชื่อเสียงได้ ถ้าคุณมีปัญหาในหน้างานอะไรต่างๆ คุณก็จะแก้ไขปัญหาได้ แล้วสิ่งนี้มันนำมาซึ่งความเป็น luxury การเงินที่มีอิสระของคุณนะคะ ได้เงินมาแบบจากความสามารถในด้านนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ความ ทีนี้ เอ้ยโทษที ทีนี้ <laughs> อันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของมีคนมาอุปถัมภ์ด้วย นะคะ มีคนมาอุปถัมภ์ในเรื่องของเงิน 9 10 11 12 มีคนมาอุปถัมภ์ มาโทษที มีคนมาอุปถัมภ์นะคะ สุภะ ในเรื่องของ การเดินทาง นะคะ หรือว่าในเรื่องของการต่างประเทศด้วย อาจจะได้เงินจากทางไกล นะคะ แล้วมีคนมาอุปถัมภ์ในเรื่องของแบบ การเรียนนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องราวดีๆ การทำบุญนะคะ ทำคุณงามความดี หรือว่าการได้รับการ support การต่างประเทศก็คือดีมากๆนะคะ โทษที อันนี้มันจะเป็นสุภะนะคะ ส่วนในเรื่องของกรรมะนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการทำงานหนักเกิดขึ้นนะคะ การทำงานหนัก แล้วก็ ศัตรู นะคะ <laughs> ศัตรู toxic นะคะตัวเนี้ยมันเป็น Devil ขึ้นมา การทำงานหนักหรือรวมไปถึงภารกิจ อาชีพอะไรต่างๆนานาต้องระวังศัตรูหรือว่าคู่แข่งนะคะอาจจะมีแบบว่าคนที่ คิดไม่ดีกับคุณนะคะถูกหลอกถูกโกงหรือพยายามที่จะไม่ให้ความช่วยเหลือคุณนะคะระวังแบบเรื่องของการงานจะมีปัญหาอย่าไว้ใจใครเท่านั้นเองนะคะต้องมีแผนสำรองนะต้องมีแผนสำรองนะคะ ต่อมา ใช่ต่อมาลาภะนะคะก็จะเกี่ยวกับโชคลาภ ความสำเร็จความรุ่งเรืองอันนี้คุณได้เต็ม10เลยเพราะว่ามันจะเป็น1คทา1คทานี่คือ the victory card นะคะความสำเร็จความรุ่งเรืองนะคะมันตรงตามตำราเลย แล้วก็โชคลาภเนี้ยส่วนใหญ่จะมาจากคำว่าชื่อเสียงความสำเร็จแล้วก็โอกาสเข้ามาหาคุณนะคะมันเป็น the victory card ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะในเดือนนี้คุณจะประสบความสำเร็จหรือว่าคุณจะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆคุณจะได้รับแบบการยื่นมือเข้ามาจากจักรวาลนะคะหรือแอนเจิลต่างๆนานาเข้ามาทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่แบบรุ่งเรืองมากๆนะคะมีโชคไหมหมอโบมีค่ะ มีโชคด้วย ทีนี้ สุดท้ายนะคะ สิ่งที่ควรระวัง สิ่งที่ควรระวังเลยอันนี้มันจะเป็นความสมดุลทางด้านอารมณ์ นะคะ อาจจะเป็นแบบจากนี่แหละจากตำแหน่งนี้ของคุณเจ้า9ดาบเจ้า5ดาบ มันทำให้คุณจะต้องแบบสมดุลอารมณ์ของตัวเองนะคะให้เยอะๆบางคนอาจจะมีแบบการแบบ สูญเสียนะคะหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับความรู้สึกอย่างเงี้ยมามันทำให้เราต้องแบบแต่คุณหมอบอกว่าคุณก็จะมีการเสถียรอารมณ์สมดุลอารมณ์ได้อีกอย่างนึงนะคะตำแหน่งนี้มันจะเป็นเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันลึกลับมาก็คือคำว่าจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ จิตวิญญาณของคุณไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องของแบบ สายจิตวิญญาณนะคะหรือว่าอะไรที่มันมีความผูกพัน ถ้าความรักนะคะก็จะเป็นคู่รักสายจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเกิดมาคู่กันไม่มีใครสามารถแยกเขาและเธอออกจากกันได้ ถ้าคุณจะได้เจอใครในเดือนนี้คุณจะเจอคนที่แบบลึกลับนิดนึงแต่จะเป็นความรักสาย spiritual นะคะสายแบบเขาเรียกว่า สายจิตวิญญาณน่ะ หรือคุณจะเจอคนที่แบบว่าเข้ามา support คุณแบบลับๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอันนี้เลิศเป็นทางไกลก็ได้อันนี้โดดเด่นซึ่งมีอายุต่างคุณพอสมควรนะคะถ้าคุณจะได้เจออาจจะเป็นชาวต่างชาติทางไกลเด่นชัดจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะส่วนความสัมพันธ์ที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องระวังกันในเรื่องของปัญหาฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วมันจะทำให้มีการเก็บกดดังนั้นต้องระบายออกมาแล้วก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะส่วนความรักที่เป็นความลับนะคะจะต้องแบบ ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่ามันกดดันนะคะ มีอะไรก็ค่อยๆเคลียร์กันไป มาดูไพ่เสริมของคุณนะคะ อันนี้ก็จะคือ แน่นอนเป็นเดือนที่คุณจะพบกับคำว่าความสามารถที่หลากหลายได้ นะคะเนี่ยความสามารถที่หลากหลายของคุณทำให้สิ่งที่คุณทำเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆนะคะ มีโอกาส ที่จะได้เงิน นะคะ จากทางไกล มีโอกาสที่จะได้แบบเป็นอิสระทางการเงินจากความสามารถพิเศษของคุณนะคะ มีโชคลาภเข้ามาเป็นโชคใหญ่ด้วยนะคะ โชคใหญ่ในเรื่องของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ รวมไปถึงนะคะ ผู้ที่มีอำนาจ จะเข้ามาแบบช่วยเหลือคุณนะคะ หรือคุณจะไปเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอำนาจ คนในเครื่องแบบคนที่มีอายุก็ได้นะคะ ในเดือนนี้ ทีนี้มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือพรจากพระพิฆเนศนะคะ ว้าว ว้าว เดือนนี้นะคะ อันนี้มันจะขึ้นมาคือการมีน้ำใจการเอื้ออาทรเป็นเดือนที่คุณอาจจะช่วยเหลือใคร support ใครนะคะ ตามความสะดวกหรือการให้ทานนะคะ เพราะว่าไพ่แห่งการทำบุญก็แบบเกิดขึ้นทำบุญด้วยนะคะ แล้วก็ fulfillment การเติมเต็มอะไรบางอย่าง หมอโบรู้สึกว่ามันจะเป็นการเติมเต็มเกี่ยวกับในเรื่องของเงินมากกว่านะ ในเดือนนี้แล้วก็มีคนเข้ามา อันนี้ความกล้าหาญค่ะ กล้าที่จะเปลี่ยน โดยเฉพาะเปลี่ยนในเรื่องของความคิดนะคะ เพราะ มันจะต้องเกิดจากความคิดก่อน ถ้าคุณจะทำอะไรต่างๆ เปลี่ยนที่ความคิดก่อนนะคะถ้าคุณอยากจะสำเร็จนะคะ มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงมันจะเยอะๆๆเปลี่ยนที่ความคิด อย่าไปคิดเยอะขนาดนั้นนะคะ นี่คือคำแนะนำ โอเคค่ะ เลขมงคลของคุณในเดือนนี้ มีเลข7นะคะ เลขมงคลจะมีเลข7มีเลขเดียวนะคะ ใช่ มีเลขเดียว สีมงคลของคุณในเดือนนี้จะเป็นสีชมพู เป็นสีชมพู แล้วก็สีฟ้า มีอะไรอีกไหมอ่ะ สุขภาพบอกไปแล้วนะคะ สุขภาพ มีอีกอย่างหนึ่งความเครียดแล้วก็ การทำงานหนัก นะคะ แล้วก็อย่าไปค้ำประกันให้ใคร โอเค ก็เท่านี้นะคะ ตามนี้ก็ขอให้คุณนะคะ โชคดี วันมงคลเป็นวันเสาร์นะคะ ในเดือนนี้ เนาะ ใครสนใจคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ก็เป็นโปรโมชั่นที่ดีงามมาก ชื่อว่าโปรโมชั่นคนโปรดของจักรวาล รุ่นสุดท้ายของปี แบ่งชำระได้ 4 ครั้ง ชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปต่อจากนี้เลยนะคะ love love ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นส่วนในเรื่องของการอธิบายคอร์ส Master Universe Tarot รุ่นที่ 16 นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายของปีสำหรับใครนะคะที่สนใจ นะคะ หรือว่าตามหาคอร์สเรียนที่ตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ all in one คลาสนี้จะเหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่ เรียนมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังดูดวงไม่ได้เลย หรือ ก็ พอศึกษามาบ้างแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ หรือรวมไปถึง เอ๊ะ ที่จริงแล้วเนี่ย มันยากหรือเปล่านะคะ อยากจะปลดล็อก รวมไปถึงให้อยากจะต่อยอดสายจิตวิญญาณ กฎของแรงดึงดูด หรือต่างๆนานาอย่างเงี้ย นี่คือเหมาะนะคะ ที่สำคัญไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานนะคะ หมอโบสอนจากประสบการณ์จริงนะคะ จากการทำ YouTube 7 ปีนะคะ แล้วก็แฟนเพจ YouTube 2 ช่อง แล้วก็มีแฟนเพจนะคะ ก็ถ่ายทอดให้พวกคุณเต็มๆ แบบสอนสดนะคะ สอนสดๆ แต่ละรุ่น แล้วก็อัปเดตข้อมูลตลอด สอนสดไม่มีกั๊กนะคะ ราคาแบบ งดงามมากเลย ต้องบอกว่าส่งท้ายปีเก่านะคะ เป็นราคาที่ส่งท้ายแล้วรุ่นที่ 16 1 บวก 6 คือ 7 เป็น Lucky Number ส่งท้ายปี 2567 นะคะ ถ้าไม่ทันรุ่นนี้ก็รอปีหน้านะคะ ซึ่งรับจำนวนจำกัดนะ เราจะเรียนกันเดือนตุลาคม ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ห้องเพื่อความสะดวกของผู้เรียนนะคะ ก็จะมีห้องแรกจะเรียนวันที่ 4 5 6 ห้องที่ 2 25 26 27 นะคะ จะเป็น 2 ห้องให้คุณได้แบบไปเช็คตารางของคุณมาได้ โอเคนะคะ คอร์สนี้นะคะ เราจะเรียนกัน 30 ชั่วโมง 4 วัน 30 ชั่วโมงนะคะ ขอคนที่แบบต้องการที่จะเข้าถึง ขอคนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง แล้วก็คนที่รักในศาสตร์นี้จริงๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐาน เรียนได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ไม่ได้จำกัดเพศนะคะอันเนี้ยผู้ชายมีทุกรุ่นนะคะ หรือบางคนไม่อยากจะไปเป็นอาชีพก็อยากจะเรียนเพื่อแบบว่า ต่อยอดหรือว่าเรียนเพื่อเป็นการเรียนรู้ก็ได้นะคะ มีทุกรุ่น สำหรับใครที่แบบว่าลงคอร์สนี้นะคะ Exclusive อยู่ในนี้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรียนสาย Spiritual นะคะ จักระหรือว่า keyword ของ ไพ่ keyword ของดวงดาวอะไรต่างๆ นานารวมถึงองค์เทพ Angel Number การปลดล็อกหรือว่าการ Healing ต่างๆ นานานะคะ ไม่มีคิด บวกค่าคอร์สเพิ่มทุกอย่าง Exclusive อยู่ในนี้ และที่สำคัญวันสุดท้ายคือวัน Follow up นะคะ เป็นวันที่ 4 เราก็จะสอนการทำออนไลน์ทำยังไง ลงมือทำจริงๆเลยทำยังไง คุณสามารถนะคะที่จะดูดวงเป็นภายในคาบเรียนตั้งแต่วันที่ 2 ที่ 3 เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะ เรียนแบบดูดวงเป็นไปเลยนะคะ ในห้องนะคะในคลาสเรียนนี้จะรายละเอียดเยอะมากดังนั้นคนที่ทักหาแอดมินรบกวนอ่านรายละเอียดแบบเยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่ารายละเอียดจะแน่นมากๆนะเพราะว่าเราเรียนกันหลายวันสำหรับคนที่ลงคอร์สนี้นะคะ เหนือสิ่งอื่นใดเราสอนสดเราก็ยังอัดคลิปไว้นะคะให้คุณไปทบทวนด้วยแล้ว พิเศษนะคะโปรโมชั่นคนโปรดของจักรวาลสามารถแบ่งชำระได้ถึง4ครั้งด้วยกันนะคะ ปีส่งท้ายนะคะปีส่งท้าย ส่วนเนื้อหานะคะหมอบอก็บอกแค่แบบอ่ะย่อยๆแล้วกันก็จะมีแบบว่าดูดวง general ทั่วไปเลยนะคะก็จะมี Celtic Cross 10 ใบ มีอ่านไพ่เล่าเรื่องอ่านไพ่ pickacard pickacard pick a deck random อ่านไพ่5ใบ3ใบ1ใบนะคะหรือว่าตอบ yes no positive negative อะไรอย่างนี้รวมไปถึง angel number ที่คิดค้นขึ้นเองนะคะรวมไปถึงการหาคำตอบนับวันนับเดือนนับปีหาตัวเลขมงคลหาทิศหาสัญลักษณ์ขององค์เทพนะคะหรือต่างๆนานาประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆนะคะดังนั้นการแบบ อัปเดตข้อมูลจะเยอะมากๆถ้าสมมุติว่าคุณน่ะสมัครปุ๊บนะคะคุณจะได้ทุกอย่างครบภายในวันแรกเลย1นะคะได้สร้อยหินมงคลอันนี้เป็นของขวัญรุ่นนี้ครูบาอาจารย์ให้ลาพิสลาชูลี่นะคะปรับจักระที่3แล้วก็อุดรอยรั่วของการเงินได้ไพ่1สำรับแล้วก็ได้เอกสารรวมไปถึงขาตั้งมือถือเพื่อลงมือทำไปเลยนะคะทุกคนแบบว่าปลดศักยภาพของตัวเองนะคะ ตามหาตัวเองเจอแน่นอนเพราะลงมือทำกันทุกคนนะคะ มีพื้นที่ให้คุณฝึกฝนนะคะแล้วก็มีพื้นที่ให้คุณสร้างตัวตนนะคะมีแบบสามารถแบบว่ามีแบบ ไปเทรนได้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายในการแบบว่า แบ่งพื้นที่ให้คุณได้ฝึกฝนหรือว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มีกลุ่มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะก็หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะขอให้ได้เจอคนที่แบบตั้งใจจริงๆแล้วก็มีใจรักนะคะในเรื่องของศาสตร์ไพ่แล้วก็ศาสตร์แบบว่าการปลุกตัวเองเพื่อการปลุกตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ไปปลุกคนอื่นเพื่อการตื่นรู้ช่วยเหลือผู้คนต่างๆนานาหวังว่าจะได้เจอกันนะคะทักมานะเลิฟๆค่ะรับจำนวนจำกัดนะคะ